<coughs> สวัสดีคนดูนะครับ ได้ยินเสียงปะฮัลโหล มีเสียงเปล่าจุกรู โอ้คนออนอยู่70กว่าคนเลยนะทุกคน ออนเยอะเลย 72คนนะ ยังสุด ได้ยินป่ะทุกคน จุกรูจุกรู สวัสดีคนดูด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
รู้แล้วรู้แล้วนายมีแก
สวัสดีบักเขียบครับผมแล้วก็สวัสดี PK นะครับ สวัสดีครับ ไม่ได้ยินเหรอ รอจริงดิ ไม่ได้ยินจริงเหรอ เอาจริงวะเนี่ย รอ ได้ยินปะ
ไปเปลี่ยน ขอบคุณนะครับ
โอเคครับ
พี่นัทขอลิงก์ดิส
ตำรวจครับ
รถไทยหน่อย เดี๋ยวเข้าลิงก์ดิสคอร์ดของพี่มาก็ได้เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ให้ใน
สวัสดีครับ
ไปทำงานไปทำงานไหม ไปไหม
อันนี้ชื่ออะไรกันครับ
ผมซีเอสครับ
อ๋อโอเคครับ
ไปทำงานไหมครับไปทำงานไหมครับไปหางานทำไหม
ได้ครับได้ครับ
ไปเศร้า
เบาอ่ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ
เอ้ารถหมดเลย รถ แล้วรถไปไหนหมดอ่ะ
ไม่รู้ครับ
สวัสดีใบบ้านนะครับผม
เอาจบดิไม่ได้ไปทำงาน
จุดขนกัญชาอยู่ไหนวะ มีแต่จุดแลกเงินแดง
เองแรมผมตั้ง6 กิก
ไม่รู้ มันหน่วงๆนะแถวเนี้ย
เดี๋ยวพี่ทิ้งให้นะครับแป๊บหนึ่ง
ของผม
เดี๋ยวจบ stream นะครับจบ stream เดี๋ยวเอาให้นะครับ เดี๋ยวขอ stream ก่อนละกันนะ ไม่มีรถว่ะ ฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์ด้วย ฝากแชร์ด้วย แม่งหมาก็เห่าจังเลยวะไอ้เหี้ย พอ stream ปั๊บหมาเห่าโอ้ กดเฮด โอ้เข้าร้านค้าแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยว บายบ้าเข้าไปทำคลิปในเซิร์ฟ เดี๋ยวบายบ้าเข้าไปทำคลิปในเซิร์ฟของ อัลตร้านะ <laughs> ไม่รู้จะไปไหนวะทุกคน ไปทำงานดีกว่า เสียงดังไม่ได้นะทุกคนดึกแล้ว เดี๋ยวจบ stream เดี๋ยวเอาให้นะครับ ได้ยินเสียงหมาเห่าปะ <laughs> แม่งหมาเห่าดีชิบหายเลย โดเนทขึ้นจอลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ว่าจะไป stream Ultra แต่ไม่มีคนเล่นด้วยวะ <laughs> Ultra ยังพอมีคนเล่นปะเนาะ เพราะว่าผมเปิดเซิร์ฟน่าจะไม่มีคนเล่นแล้วแหละ ใช่ปะ เอาโดยนี่ครับ เอาโดยนี่ครับ โอ๊ย
โอเคโอเคได้ได้รอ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 
อะ แล้วเขาเป็นอะไรนี่ ไม่นอนอยู่
มันขโมยรถหมอเหรอวะ
พ่อมานี่คือใคร
ต่อรอง
พ่อมานี่คือใคร
ต่อรอง
ไปเก็บหอยดีกว่าชิวๆนะ เก็บหอยชิวๆดีกว่าวะ เดี๋ยวจะเข้าไปอัดคลิปแล้ว stream แป๊บเดียวพอนะ ไม่ได้ stream เยอะ เพราะว่ามันดึกแล้ว จะเข้าไปอัดคลิปนะครับ มา test เฉยๆ เดี๋ยวจะไปอัดคลิปแล้วนะทุกคน มา test donate ขึ้นจอเฉยๆนะครับ มา test donate ขึ้นจอ
เทส
เช็ดเค โคดโก้ นะครับ โอเค ขึ้นจอปะ น่าจะขึ้นแหละ ลิงก์ donate ขึ้นจอนะครับ ด้านล่างคลิปนะทุกคน ผมมา test ตัว donate ขึ้นจอเฉยๆ มันไม่มี เดี๋ยวผมว่าจะเข้าไป test ระบบใน Ultra แล้วก็อาจจะเข้าไป อัดคลิป spoil เซิร์ฟสักหน่อยนะครับ แล้วก็ ไปนั่งทำสคริปต์ต่อละ หอยเก็บไม่ได้อีกเจริญ โอ้โห หอยเก็บไม่ได้ โอ้โห โอ้โห เก็บไม่ได้
มีใครจะฮิวเลือดไหมคะมีใครจะฮิวเลือดไหม
เก็บได้ละ
มีใครจะฮิวเลือดไหมคะมีใครจะฮิวเลือดไหม
ผมครับผม
ฮิวครับ ผมฮิวครับ
32ฮิวเลือดไหมคะไปที่32
ผมครับหมอ
ฮิวครับ ฮิว
ผม
มีใครจะฮิวเลือดไหม ใครจะฮิวเลือด
ครับ
ลงรถมาครับมีใครจะฮิวเลือดลงรถมาครับ
ID 25ครับ ID 25
ใครฮิวลงรถมา ฮิวได้ใครฮิวลงรถมา
ผมครับ ผมครับ คุณหมอครับ ผมจะฮิวเลือดครับ
นอร์เวย์ครับฮัลโหลครับ
ผมครับ ID 25ครับ
ฮัลโหลครับ มันล็อกรถยังไงอะครับ
<laughs>
มันล็อกรถยังไงอะครับ
ทับล็อกครับ เครื่องบนล็อกของตัวเองทับล็อกได้
แล้วหมออยากโดนล็อกเปล่า
อะไรนะครับอะไรนะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
นะครับ
หมออยากโดนล็อกปะครับ
ทำไมครับ
เดี๋ยวผมจะล็อกให้
<laughs> อ๋อโอเคครับงั้นก็ล็อกให้ได้นะครับ
มันพิมพ์ว่าไงครับมันพิมพ์ว่าไงครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็โง่ชิบหายโอ้ย
ทับล็อกครับทับ
พิมพ์ว่าไงครับ
ล็อกไม่เขียนไม่เป็นเจริญ
มีตัวอะไรบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีอเล็กนะครับ มันดึกแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไป test ในเซิร์ฟของผมละ
ทับแล้วก็ล็อก
ผมจะไป test เซิร์ฟผมแล้วนะทุกคน
เครื่องหมายทับแล้วก็ล็อกภาษาไทย
อ๋อ
ส่งกระดาษหน่อยครับ
อเล็ก
ภาษาไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ผมนึกว่าภาษาอังกฤษครับโทษ
จำได้ครับจำได้
ไม่ส่งกระดาษหน่อยครับ
แป๊บนึงครับผมจะลองรถนะครับ
ถ่ายรูปดีกว่า
แป๊บเดียวนะครับแป๊บแป๊บ
ไปถ่ายรูปในอันนี้ดีกว่าวะทุกคนผมจะไปหาถ่ายรูปในเซิร์ฟผมนะอากาศโคตรดีบรรยากาศโคตรดีอะ mod สวยด้วย mod อย่างโก้อเล็ก
มันทำไม่ได้ครับ
เชด